มันออกแล้วทุกคน สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้ก็จะไปตามล่าไอ้สมิงร้ายนะก็รอบที่แล้วเนี่ยผมได้จัดหนักมันไปนะจนมันต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยมันก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาหายไปตรงต้นไม้ที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละต้นไม้ใหญ่อะนะทุกคนก็ หลายๆคนเนี่ยได้บอกว่า มันเนี่ยน่าจะเข้าไปอยู่ข้างในต้นไม้หรือเปล่า ได้แบบ เข้าไปสิงต้นไม้อะไรแบบเนี้ยเข้าไปหลบซ่อนด้านในเนี่ย ผมคิดว่า มันอาจจะเป็นไปได้นะวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ มาทำพิธีเรียกมันออกมานะแล้วก็จะจัดการมันให้เด็ดขาดเลย เพราะว่าปล่อยเอาไว้เนี่ยมันไม่เป็นผลดีแน่ทุกคน เพราะไอ้สมิงเนี่ยมันได้แบบทำ เรื่องไปเยอะแล้วนะ ก็ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัว ออกเดินทางก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็รีบร้อนมากเลยนะจน แทบไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอามาแค่มีดนะ กับของทำพิธีนิดหน่อยผมเนี่ยได้ไปเรียนวิชา มาจากท่านเงินแล้วนะทุกคน ทุกคนอย่าจำผิดนะทุกคนคือพานเงินที่เพื่อนนนรู้จักกับท่านเงินเนี่ยคนละคนกันนะทุกคนไม่ใช่คนเดียวกันนะครับก็แยกแยะด้วยนะครับทุกคน ท่านเงินเนี่ยตอนนี้ก็ยัง ฝึกวิชาแบบยังฟื้นฟูร่างกายตัวเองอยู่ที่ ตรงข้างล่างตรงเข่าอีกลูกหนึ่งนู่นนะแต่ว่า พานเงินเนี่ยของเพื่อนนดเนี่ยที่เพื่อนนดรู้จักอ่ะ เป็น ศิษย์พี่ของเพื่อนนดนะไม่ใช่ท่านเงินที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันนะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวผมได้ขอตัวออกเดินทางก่อนเลยก็แล้วกันก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ต้องเดินทาง ยาวๆเลยเพราะว่า ไอ้สมิงนั่นน่ะจะต้นไม้ไอ้ต้นนั้นนี่มันอยู่ไกลพอสมควรนะ ก็ทุกคนผมว่า ถ้า ไอ้สมิงเนี่ยมันเข้าไปหลบในต้นไม้จริงๆเนี่ยก็ เวลามันก็ผ่านมาวันสองวันแล้วนะ ไม่รู้ว่า มันจะอยู่อีกหรือเปล่าเนี่ยดิแต่ว่ามันได้รับบาดเจ็บหนักแน่แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะ แบบยังไงอะ มันจะฟื้นตัวได้ไวขนาดไหนอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าหลังจากที่มัน ได้ ถูกนางแม่มด ชุบชีวิตกลับมาเนี่ยมันใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการฟื้นฟูจน ร่างกายเนี่ยกลับมาสมบูรณ์ แบบแล้วอะ เฮ้ย ทุกคน ผมลืมติดระเบิดลูกบอลมา ซวยเลยผมรีบเกินไปทุกคน โอ้โห ผมรีบร้อนเกินไปนะเตรียมมาแค่มีดกับอุปกรณ์ แต่ จริงๆผมติดไว้ในกระเป๋าไว้อยู่แล้วนะแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะหยิบให้เพื่อนเล็กไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนเพื่อนเล็กเนี่ยต้องการผมก็เลย ได้มอบระเบิดลูกบอล ไปจนหมดเลยก็เลย ลืมเตรียมมาเพิ่ม แย่เลยแบบนี้แต่ว่า คงไม่เป็นไรหรอก ก็จะ มีดเล่มเดียวก็คงจะเอาอยู่แล้วผมว่ามัน น่าจะยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้เต็มที่หรอกนะทุกคน วันนี้นี่เป็นวันที่อากาศร้อนมากเลย น่าจะมี40องศาได้แล้วมั้งทุกคน คืออากาศมันร้อนมากเลย ขนาดนั่งอยู่กลางป่าเนี่ย แบบอยู่ดีๆก็เหงื่อ ออกมาเหมือนอยู่ในเตาอบเลยอะทุกคน เอาจริงๆนะเหมือนอยู่ในเตาอบจริงๆนะ แล้วลมเนี่ยไม่มีพัดเลยดูทุกคนดู แบบใบไม้นี่ไม่มีขยับเลย เพราะว่าลมมันไม่พัดเลย ทีนี้นี่มีแต่ ใบไม้แห้งเต็มเลย ถ้า ผมไม่อยากคิดสภาพเลยถ้าสมมุติมีไฟไหม้ขึ้นมาในแถวนี้นี่น่าจะ แบบ น่าจะไปทั้งภูเขาเลยแหละเพราะภูเขาลูกนี้ต้นไผ่มันเยอะมากเลยทุกคน เนี่ยมีแต่ใบไผ่ทั้งนั้นเลยแล้วมันต่อกันยาวขึ้นไปถึงยอดเขา ไม่รู้ลามถ้าลามนี่ก็น่าจะหลายลูกอยู่แหละทุกคนแต่ว่าแปลกนะทุกคนที่เขาลูกนี้ไฟไม่ค่อยจะไหม้นะ ผมก็ยังแปลกใจอยู่เลยว่า มัน ทั้งๆที่แบบฟืนหรือว่าเชื้อไฟมันเยอะขนาดเนี้ยแต่ไฟไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่เขาลูกเนี้ย แต่เขาบางลูกที่ดูแบบเขียวๆเนี่ยอยู่ดีๆก็ไฟไหม้เฉยเลยนะ ผมได้ยินเหมือนเสียง พวกผึ้งนะแต่ว่าไม่เจอตัว ทีนี้ต้นไม้ใหญ่มันเยอะนะทุกคนถ้า มีรังผึ้งหรือว่าอะไรแบบนี้ก็มันก็ คงจะไม่แปลกเท่าไหร่หรอกเพราะว่ารังผึ้งเนี่ย เพราะแถวนี้เนี่ยผึ้งมันก็มาค่อนข้างที่จะบ่อยนะแต่ว่ามันไม่ใช่ต้นผึ้งนะทุกคน เป็นต้นไม้แบบธรรมดาเนี่ยแหละแค่เป็นต้นไม้ใหญ่ อันนี้ไม่น่าจะเป็นต้นมะค่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยต้นไม้แบบเนี้ยมันเยอะนะทุกคนทำให้ผึ้งเนี่ย แบบ มันชอบมาอยู่แถวเนี้ยเพราะว่า มันมาหาที่อยู่อาศัยนะ ผึ้งมันก็ชอบต้นไม้ที่มันสูงๆอยู่แล้วด้วย อากาศดีขึ้นเลยทุกคน ก้อนเมฆบังพระอาทิตย์ให้นะตอนนี้ก็ทำให้อากาศเนี่ยเย็นลงมา หน่อยนึง ก็ยังดีกว่า ทีแรกนะทุกคนคือมันร้อนมาก ลื่นสุดๆเลยทุกคน โห ทุกคน มาถึงละ ไอ้ต้นไม้เจ้าปัญหา โอ้ ทุกคน เหนื่อยสุดๆเลย แต่ก็ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไป เตรียมทำพิธีเลยนะเดี๋ยวจะไปวางของเตรียมทำพิธีเลย โอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มไป จัดเตรียมพิธีในการเรียกไอ้วิญญาณนั่นนะออกมาข้างนอกเลยนะ ท่านเงินเนี่ยได้บอกว่าแผนแรกเนี่ย ให้ ฟันต้นไม้ไหว้ ท่องคาถาแล้วก็ฟันต้นไม้รอบๆก่อนนะว่ามันจะออกมาหรือเปล่าถ้าพิธีที่แรกเนี่ยยังไม่ออกมาก็คือ ต้องเผาเลย ก่อกองไฟเผาต้นไม้เลยนะทุกคนก็ท่านเงินได้บอกมาแบบนี้ ก็ผมว่ามันเป็นพิธีที่ ผมว่าน่าจะเป็นวิธีที่ได้ผลแหละ งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยไปลองดูวิธีแรกก่อนเลยก็แล้วกัน เผื่อว่าต้องใช้แค่วิธีแรกก็จะออกมาเพราะวิธีที่สองเนี่ยมันเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าได้นะผมไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ โอเคทุกคนเดี๋ยว เริ่มทำพิธีจัดเตรียมพิธีกันเลย ก็ถ้าวิธีแรกเนี่ยไม่ได้ผลก็ คงต้องใช้วิธีที่สองจริงๆนะ ในการแบบ เผาต้นไม้นี่ทิ้งเลย ไม่ใช่เผาให้มันตายนะทุกคนคือจะเผาข้างล่างให้แบบ ไอ้สมิงเนี่ยมันอาจจะทนไม่ได้แล้วก็มันจะต้องออกมาข้างนอกนะ ทุกคน ดูเหมือนว่าวิธีแรกเนี่ยจะไม่ได้ผลจริงๆนะ ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากใช้วิธีที่สองเท่าไหร่นะ เพราะมันเสี่ยงอาจจะเกิดไฟป่าได้ เพราะว่าใบไม้มันเยอะมากๆเลย แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ วิธีเนี้ย งั้น เดี๋ยวผมจะทำเหมือนเป็นแนวกั้นไฟเลยแล้วกัน จะปัดใบไม้ให้มันไม่ให้มันติดกันนะ จะได้ไม่ลาม แต่กลัวว่ามันอาจจะมีเศษปลิวเนี่ยมันจะทำให้ติดไฟได้นะ ผมจะไม่ให้เชื้อไฟมันเยอะเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวมันอาจจะติดนานเกินไปแล้ว ผมเนี่ย ไม่มีเวลามาเฝ้าดูนะ แล้วก็กว่าจะดับนี่ก็มันอาจจะใช้เวลานาน ถ้าเชื้อไฟมันเยอะเกิน โอเคทุกคน ผมว่าเท่านี้ก็ น่าจะเพียงพอแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ เตรียมการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลองใช้วิธีแรกดูแล้วนะทุกคนคือไอ้สมิงนั้นมันไม่ยอมออกมา ก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีที่สองนะในการ ที่จะบังคับให้มันออกมาเลย ก็ถ้ามันอยู่ในต้นไม้นี่จริงๆอ่ะมันก็ วิธีที่สองเนี่ยท่านเงินบอกถ้าไม่ออกมาก็แสดงว่า มันอาจจะไม่อยู่แล้ว มันอาจจะไม่อยู่แล้วก็เป็นได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปจุดไฟ แล้วก็ผมจะมารออยู่ตรงนี้นะ แล้วถ้ามันโผล่ออกมา ผมก็จะเดินเข้าไปจัดการมันเลย เพราะว่ามันน่าจะได้รับบาดเจ็บเลยถ้ามันออกมา โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะ ในการจัดการกับไอ้สมิงร้าย ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเรียกมันออกมาดูก่อนว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะ ไอ้สมิง กูรู้ว่ามึงอยู่ในนั้น มึงออกมาเจอกูดีๆดีกว่า มึงอย่าให้กูต้องใช้ไม้แข็งเลย พูดไปก็ เบิ้งน้ำลายนะ จัดการเลยดีกว่า จะขอเคลียร์พื้นที่เลย เพราะว่ากลัวนะทุกคน กลัวว่าไฟมันจะลาม โอเค เสร็จละ เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือแค่รอเวลาอย่างเดียวนะ รอเวลาที่มันจะออกมา ทุกคนได้ยินเสียงปะ เพราะว่ามันน่าจะได้รับบาดเจ็บแหละ ทุกคนได้ยินไหม กูเตือนให้มึงออกมาดีๆ แล้วมึงไม่ออกมาเองนะไอ้สมิง ทุกคนแบบเสียงมันแบบคนค้างมากเลย น่ากลัวมากเลยทุกคน ผมว่ามันใกล้จะออกมาแล้ว เดี๋ยวผมถือมีดเตรียมตัวไว้ก่อน โอ้ มันร้องแต่มันไม่ออกมาสักทีนะ ถ้ามันยังอยู่ในต้นไม้นะ มันก็เข้าไปจัดการมันยาก ต้องรอมันออกมา เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม มันออกแล้วทุกคน เสร็จภารกิจ โอเคทุกคน ก็ผมจัดการมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าจะอยู่แล้วแหละรอบเนี้ย แล้วก็ทุกคนถ้าสังเกตเมื่อกี้จะเห็นว่ามีสุนัขเข้ามาอยู่ในกล้องด้วยนะทุกคน คือไอ้สุนัขเนี่ยเป็นของท่านเงินนะทุกคน ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าท่านเงินเนี่ยได้เลี้ยงสุนัขไว้ด้วย คนดู นอนชักเลย ผมปักกลางอกเลยนะ ไม่รู้ว่าไอหมาของท่านเงินเนี่ยมันตามผมมาได้ไง มันตามผมมาตอนไหนก็ยังไม่รู้นะ แล้วตั้งนานมันก็ไม่โผล่มานะทุกคน มันโผล่มาตอนที่แบบผมเนี่ยเข้ามาจัดการกับไอ้สมิงพอดีเลย ก็ไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันตอนนี้เนี่ย คนมันชักตายแล้วมั้ง ก็ได้จัดการไอ้สมิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มันคงจะไม่ไปวุ่นวายหรือว่ารังควานใครได้อีกนะ ก็ต้องใช้หลายวิธีเลยในการจัดการมัน ต้องเสียเวลาเสียทั้งเสียหลายอย่างนะทุกคน แต่ก็สำเร็จจนได้ ก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปในต้นไม้นี้ได้อย่างไงนะ ก็ทีแรกก็ทำพิธีนะทุกคนเนี่ย ต้องทำพิธีแบบทำให้มันบาดเจ็บจากข้างนอกนะ แต่ว่าวิธีแรกเนี่ยไม่ได้ผลนะ วิธีที่สองก็คือใช้กองไฟเนี่ยเผาไล่มันออกมา แล้วมันก็ทนร้อนไม่ได้นะ มันก็เลยต้องออกมาข้างนอก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมต้องคิดดูก่อนนะว่าจะเอาร่างไร้วิญญาณของมันเนี่ยไปเก็บไว้ตรงไหนดี โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้เดินทางกลับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ <coughs> คือผมไม่รู้ว่าจะ <coughs> เอาสร้างไปไว้ที่ไหนดีนะ ก็ผมเลยเอาไปเก็บไว้ในถ้ำที่ผมเนี่ยเคยได้ไปหลบฝนอยู่กับลุงอ้วนนะ ก็เดี๋ยวคอยหาวิธีอีกทีหนึ่งผมว่าจะเผาร่างมันทิ้งเลยดีไหม แต่ว่าถ้าจะเผาก็เผาแถวนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้นางแม่มดเนี่ย มันก็อยู่แถวๆนี้แหละมันอาจจะทำให้ไอ้นางแม่มดเนี่ย มันเจอร่างของไอ้สมิงแล้วไปชุบชีวิตกลับมาก็เป็นได้ เพราะว่าไอ้นางแม่มดนี่มันแสบมากนะ ก็โอเค ผมเนี่ยต้องขอตัวออกเดินทางกลับบ้านก่อน <coughs> ทุกคนมันบีบคอผมนะ ตอนผมเข้าไปจัดการมันเนี่ยกว่ามันจะตายนี่นานมากเลย มันบีบคอผมเนี่ยหายใจไม่ออกเลยนะทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ